รวมสุดยอดเครื่องรางของขลัง พร้อมอิทธิฤทธิ์ในแต่ละด้าน หากจะเอ่ยถึงเรื่องราวของเครื่องรางของขลัง เห็นทีเราก็คงจะย้อนกันไปยาวพอสมควร เพราะเรื่องความเชื่อนั้นมีกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และครั้งนี้เราจึงรวมสุดยอดเครื่องรางของขลัง พร้อมอิทธิฤทธิ์ในแต่ละด้านมาฝากคุณผู้ฟัง ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มักจะมีวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆ ไว้ปกปักรักษายามออกศึก และในปัจจุบันก็ยังคงมีความเชื่อ และมีผู้นิยมสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆ และวัตถุมงคลเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นของหายากมากยิ่งขึ้นเช่นกัน ที่มาของเครื่องรางของขลังมาจากไหน เครื่องรางของขลังเป็นศาสตร์ลึกลับที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ไม่ได้มีเฉพาะในบ้านเราเท่านั้น แต่เมืองนอกไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคเอเชีย หรือยุโรปก็มีเช่นกัน ซึ่งมีศาสตร์ความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป ในเมืองไทยบ้านเรานั้น ได้สร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง ก็เพื่อปกป้องรักษานักรบยามออกรบ รวมทั้งปกปักรักษาลูกหลานจากเหล่าภูตผีปีศาจ เครื่องรางของขลังต่างๆ มีด้วยกันอยู่สองประเภท คือที่ได้มาจากธรรมชาติ และประเภทที่ได้มาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เครื่องรางของขลังโชคลาภก็คือวัตถุมงคลที่เป็นศาสตร์ลึกลับอีกอย่างหนึ่ง ที่มีมาแล้วอย่างยาวนาน จุดประสงค์ที่มีการสร้างขึ้นมาก็เพื่อต้องการโชคดีในเรื่องของโชคลาภตามความเชื่อ ซึ่งก็จะมีการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ที่มีคาถาอาคมที่ชำนาญ อาคมขลังในเรื่องนั้นๆ เพื่อช่วยปกปักรักษา และเสริมโชคลาภให้กับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย และเราได้มีตัวอย่างเครื่องรางของขลังด้านโชคลาภมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ นั่นคือตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี ตะกรุดมงคลโสรสหลวงปู่เอี่ยม ถือเป็นอีกหนึ่งสุดยอดตะกรุดที่เหล่านักสะสมเครื่องราง และเซียนพระทั้งหลายต่างปรารถนา เพื่อนำมามีไว้บูชากันอย่างมาก เพราะนอกจากจะช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภยังเชื่อกันว่าหากใครได้มีไว้บูชา ก็จะเป็นสิริมงคลกับตนและวงตระกูลมาก ถือเป็นมหามงคลคุ้มครองทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน หากใครบูชาติดตัวจะช่วยปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย มีความโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี มีรูปลักษณะเฉพาะตัว เป็นไส้ ด้านในเป็นโลหะชนิดทองแดง ที่ถูกปิดล้อมด้วยการลงยันต์มงคลโสรส ซึ่งเป็นยันต์ที่มีมงคลมาก และคาถาอิติปิโส ถือเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่หายากมากในปัจจุบัน และมีราคาสูงถึงหลักล้านเลยทีเดียว ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ ถือเป็นสุดยอดปลัดขิกอีกอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ ได้ถูกสร้างเพื่อปลุกเสกแล้วนำมาแจกให้กับทหารเพื่อติดตัวไปปกปักรักษาตนในขณะออกรบ ในยุคปีพ.ศ. 2483 ถึง 2484 ซึ่งมีความเชื่อกันว่า เมื่อทหารนำติดตัวทำให้ยิงแทงไม่เข้า หากใครมีไว้ครอบครองบูชานั้น ก็จะมีโชคลาภทำมาขาคล่อง ทั้งยังมีเรื่องลือในเรื่องของคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม จึงถือเป็นเครื่องรางของขลังโชคลาภที่เหล่าผู้นิยมสะสมเครื่องรางต่างปรารถนามีไว้ครอบครองบูชา ปลัดขิกหลวงพ่อเหลือ ท่านได้ทำมาจากไม้ชะอม ไม้แก่นคูน ไม้คูน และราดด้วยน้ำมนต์แล้วนำไปตากแห้ง หลังจากที่ไม้แห้งแล้วจึงนำมาแกะสลักเป็นรูปทรงปลัดขิก เครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์ หากมีใครเอ่ยถึงเรื่องราวของเครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์ ก็คงจะต้องนึกถึงขุนแผนขึ้นมาเป็นอันดับแรกๆ ซึ่งเรื่องราวของขุนแผนนั้นมีเรื่องเล่าต่อๆกันมามากมาย เกี่ยวกับชื่อเสียงของวัตถุมงคลที่ช่วยเสริมโชคในด้านมหาเสน่ห์ ในส่วนเครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์นั้น คนในสมัยก่อนนิยมใช้เพื่อดึงดูดความนิยมชมชอบของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นด้านชื่อเสียง หรือนำมาเพื่อการค้าขายก็ตาม พระขุนแผนกรุบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรี พระขุนแผนกรุบ้านกลาง นับเป็นพระกรุที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี เพราะมีอายุในการสร้างมาเป็นเวลานานนับหลายร้อยปี มีรูปลักษณะและพุทธศิลปะที่สวยงามตามยุค และทรงพุทธคุณที่เป็นเลิศ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2447 นั้น มีเรื่องเล่าต่อๆกันมาว่า ตอนที่ได้แตกกรุออกมาใหม่ๆนั้น พระสงฆ์ได้นำพระทั้งหมดมากมายหลายพิมพ์มาวางที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นโพใกล้วิหาร ทำให้เด็กวัดในสมัยนั้นนำพระที่วางไว้มาร่อนแข่งกันเล่น เพราะพระวัดบ้านกลางในยุคนั้นยังไม่มีมูลค่าและความนิยมมากนัก จนพบว่ามีผู้นำไปบูชาและปรากฏถึงพุทธคุณที่เป็นเลิศ จึงกลายเป็นที่นิยมและเป็นที่ปรารถนาสำหรับผู้คนในยุคนั้น เนื้อมวลสารเป็นดินหยาบๆที่มีส่วนผสมของกรวดทรายเป็นอย่างมาก มีโพรงอากาศในเนื้อดิน สีสันวรรณะที่เหมือนกับดินเผาทั่วไปเป็นสีเขียว สีพิกุล สีแดง และสีดำตามความอ่อนแก่ของแรงไฟที่ใช้เผาในขณะสร้าง ตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดระฆัง จังหวัดพิจิตร สำหรับตะกรุดคู่ชีวิตของหลวงพ่อพิษวัดระฆัง เป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่เชื่อกันว่าผู้ใดมีติดตัวไว้บูชานั้น มีอานุภาพในเรื่องคงกระพันเป็นอย่างมาก รวมทั้งเรื่องชีวิตคู่ที่หากใครมีไว้ครอบครองบูชา เชื่อกันว่าสามารถอยู่กับคู่ชีวิตได้ตลอดไป ตะกรุดคู่ชีวิตนี้ถูกสร้างไว้ตั้งแต่สมัยอยุธยา ทำจากเนื้อตะกั่วที่มีด้านในเป็นแกนทองเหลือง มีการลงยันไว้ที่เนื้อตะกั่ว ถูกถักด้วยเชือกแล้วจึงลงรักปิดไว้ เครื่องรางของขลังเรียกทรัพย์ สำหรับเครื่องรางของขลังเรียกทรัพย์ คือเครื่องรางที่มีมาตั้งแต่โบราณ วัตถุประสงค์ เพื่อใช้ในการค้าขายเรียกลูกค้า และเรียกทรัพย์เรียกเงินทองโชคลาภเข้ามาสู่ตน ครั้งนี้เราได้ยกตัวอย่างเครื่องรางของขลังสำหรับเรียกทรัพย์มาฝาก นั่นคือ นกสาริกาคู่หลงรัง หลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก อีกหนึ่งวัตถุมงคลสำหรับเครื่องรางของขลังมหาเสน่ห์ ต้องยกให้กับนกสาริกาคู่หลงรัง ของหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายก เพราะมีชื่อเสียงด้านพุทธคุณ ว่าศักดิ์สิทธิ์ เพราะหลวงพ่อสนิทแห่งวัดลำบัวลอยนี้ ท่านเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงเลื่องลือขึ้นชื่อ เกี่ยวกับการสร้างสุดยอดวัตถุมงคลไว้หลายรูปแบบ โดยเฉพาะสายเมตตามหานิยม และเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็มักจะมาขอของดีจากท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของมวลสารทำมาจากผงอิทธิเจ ผงยัน และประกอบกับผงบดละเอียดจากกาฝาก 108 ชนิด ที่ผสมผสานกับเกสร 108 ขี้ผึ้งปากผีตายโหง และถูกปลุกเสกด้วยคาถา วันนะวันนา สาลิกาโยพุทธังสิ โรวาหะ มะมะ กุมารทองดูดรก พิมพ์หลังยัน หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐม กุมารดูดโลกของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง จังหวัดนครปฐม ขึ้นชื่อในเรื่องพุทธคุณ ด้านเรียกทรัพย์และเมตตามหานิยม อีกทั้งยังโดดเด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและป้องกันภัย เชื่อกันว่าหากใครมีจะอยู่ดีสุขสบาย อีกทั้งยังช่วยในเรื่องของการทำมาหากิน ค้าขายคล่อง มีโชคลาภไม่อดอยาก สำหรับวัตถุมงคลชิ้นนี้ถูกจัดสร้างขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2480 ซึ่งผู้สร้างก็คือหลวงพ่อแช่ม ท่านเป็นผู้ที่มีคาถาอาคมอันปราดเปรื่อง ถือเป็นหนึ่งในอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการสร้างกุมารให้กับหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงามจังหวัดนครปฐม เครื่องรางของขลังโบราณ สำหรับในเรื่องของความเชื่อมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และสำหรับเรื่องของเครื่องรางของขลังก็มีมาไม่ต่ำกว่า 700 ปี ซึ่งเครื่องรางของขลังโบราณนั้น มีมากมายแตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่แล้วล้วนสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งปกปักรักษา นักรบในยามที่มีศึกสงคราม เป็นขวัญกำลังใจแด่เหล่าทหาร และนักรบผู้กล้าทั้งหลาย ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเน้นความขลังในด้านคงกระพันชาตรี ฟันแทงไม่เข้า ผ้ายันของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ผ้ายันของหลวงปู่ทองวัดราชโยธา ถือเป็นเครื่องรางของขลังโบราณ ที่เหล่าบรรดานักสะสมต่างเสาะแสวงหา เพื่อมีไว้ในครอบครองบูชา ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางโบราณที่มีผู้กล่าวขานถึงมากมาย สำหรับหลวงปู่ทองนั้น ท่านเกิดในยุคปีพ.ศ. 2363 หรือช่วงปลายรัชสมัยรัชกาลที่2มีพุทธคุณเป็นเลิศในด้านครอบจักรวาล กันภัยจากภูตผี กันโจร ฟันแทงไม่เข้า และคงกระพันชาตรี เครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นเอง ถือเป็นศาสตร์ลึกลับที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันมากจนถึงยุคปัจจุบัน และวันนี้เราจะพูดถึงเครื่องรางธรรมชาติที่เหล่าบรรดาเซียนพระ และผู้นิยมสะสมเครื่องรางของขลังต่างๆ ต้องการมีไว้ครอบครอง นั่นคือเพชรหน้าทั่ง เพชรหน้าทั่งเป็นแร่ชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่า แร่ไพไรต์ ซึ่งในด้านของศาสตร์ลึกลับ มีความเชื่อกันว่า มีพลานุภาพที่โดดเด่นในเรื่องของคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ถือเป็นเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ รองจากเหล็กไหลที่เป็นสุดยอดของเครื่องราง สามารถค้นพบได้ตามแหล่งถ้ำธรรมชาติ ทางตอนใต้ของประเทศไทย อย่างจังหวัดพัทลุง ยะลา ซึ่งจะฝังอยู่ในเนื้อหิน ทั้งยังมีเรื่องราวที่มีการเล่าถึงเมืองลับแลธาตุกายสิทธิ์ชนิดนี้ว่า เป็นเพชรเมืองคนธรรพ์ และมีการเรียกกันว่า เพชรหน้าทั่ง ถือเป็นของดีที่ประเมินค่าไม่ได้ เคยมีการถูกค้นพบเพชรหน้าทั่งที่จังหวัดพัทลุง เครื่องรางของขลังจากสัตว์ สำหรับเครื่องรางของขลังจากสัตว์ ถือเป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่ง ที่ผู้คนหลายยุคหลายสมัยต่างนิยมไว้ครอบครองบูชา ซึ่งทำมาจากกระดูกสัตว์กะโหลก เขี้ยวสัตว์ต่างๆ ที่มีความดุร้าย เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย เขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย ถือเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งรุ่น ที่นักสะสม และผู้นิยมบูชาพระเครื่องทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ นิยมเสาะหามีไว้ครอบครองบูชา คู่กับเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอด วัดนายโรงธนบุรี มีพุทธคุณเรื่องฟันแทงไม่เข้า อยู่ยงคงกระพัน รวมทั้งมีความโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม ซึ่งเขี้ยวเสือนี้หลวงพ่อปานได้แกะขึ้นจากเขี้ยวเสือโคร่ง แล้วลงเหล็กจานด้วยตนเองเป็นนักขมวดที่ต่างพากันเรียกว่า ยันก่อย่า และตัวลึลือ จากนั้นก็ได้มีการปลุกเสกด้วยพระคาถาหัวใจเสือโคร่ง จึงทวีความขลังยิ่งขึ้นไปอีก เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวหมูตันนี้ทำมาจากเขี้ยวหมูที่อาศัยอยู่ในป่า ที่มีลักษณะพิเศษที่ต่างจากตัวอื่นๆในฝูง และมีนิสัยชอบแยกตัวออกมาจากฝูง ซึ่งโดยปกติแล้ว ด้านในจะมีรูกลวง แต่หากว่าเขี้ยวใดด้านในตัน ก็จะถือว่าเป็นของดีของทนสิทธิ์ที่หายาก ซึ่งมีฤทธิ์อำนาจก็คือฟันแทงไม่เข้า อีกทั้งยังเป็นเครื่องรางป้องกันศาสตราวุธต่างๆ ในเรื่องอยู่ยงคงกระพันมหาอุด โดยวิธีเลือกหมูนั้น จะต้องเป็นหมูเพศผู้ที่มีเขี้ยวยาวและตัน ที่ตายด้วยความชราตามธรรมชาติ และหากเมื่อใครเดินป่าไปพบเจอจึงเก็บมาปลุกเสก ก็จะเป็นความเข้มขลังมากยิ่งขึ้น เครื่องรางของขลังครอบจักรวาล ได้จัดเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังที่มีผู้ถามกันเข้ามาอย่างมากสำหรับเครื่องรางของขลังครอบจักรวาล ซึ่งได้ถือเป็นเครื่องรางของขลังชั้นสูง ที่มีผู้คนต่างต้องการครอบครองและมีไว้บูชา โดยเฉพาะผู้นิยมสะสมบูชาพระเครื่อง รวมถึงเหล่าบรรดาเซียนพระทั้งหลายที่ต่างปรารถนา เครื่องรางของขลังนี้มีพลานุภาพที่ส่งเสริมผู้บูชาในเรื่องต่างๆ ได้แทบจะครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยม คงกระพันชาตรี และอื่นๆอีกมากมาย มีดหมอหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ สำหรับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ มีพลานุภาพแรงกล้าจนเป็นที่เล่าขานต่อๆกันมาว่า มีความขลังและโดดเด่นในเรื่องของครอบจักรวาล ได้ถูกสร้างขึ้นมาราวๆปี 2460 มี2ขนาด คือขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกกันว่ามีดขวานช้าง และขนาดเล็กลงมาเรียกว่ามีดหมอปากกา ซึ่งใช้ในการพกติดตัว ในปัจจุบันมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้น กลายเป็นของดีที่หายากไปเสียแล้ว และมีราคาที่ค่อนข้างสูงมาก โดยมีกรรมวิธีในการสร้าง โดยการบรรจุแผ่นโลหะชิ้นเล็กๆ และได้ทำการลงเหล็กจานอักขระยันต์ต่างๆไว้ ผสมกับผงวิเศษ และเส้นผมของท่านเอาไว้ที่แกนกลางของด้ามมีด มีการลงคาถาและบรรจุวัตถุธาตุมงคลเอาไว้ ซึ่งมีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก ถือเป็นมีดเทพศาสตราวุธอันดับต้นๆในไทย ที่ใครๆก็ต่างปรารถนาอยากได้มาครอบครอง ข้อห้ามสำหรับผู้ถือเครื่องรางนี้ หากท่านเป็นหนึ่งในผู้ถือเครื่องราง หรือมีไว้ครอบครอง ทางที่ดีควรถือศีลห้าควบคู่ไปด้วย ห้ามนำเครื่องรางนี้ไปรังแกผู้อื่น ห้ามนำไปใช้ในทางที่ผิด หากไม่จำเป็นไม่ควรให้สตรีที่มีรอบเดือนแตะต้อง นอกจากนี้ต้องห้ามผิดลูกผิดเมียผู้อื่น และห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยเด็ดขาด การทำความดีจะช่วยยิ่งส่งเสริมให้ชีวิตได้ในทุกๆด้าน